ทุกคนเมื่อนี้ข่อยเลิกงานเลทชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนพากันป่วยหลายเถ้าแก่ก็เลยบอกว่า ให้อยู่ต่ออีกชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนฮอดสองทุ่ม แล้วก็จะเข้างานสี่โมงฮอดสองทุ่มนะคะทุกคน ข่อยก็เลยต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งชั่วโมง นี่แหละค่ะ ขนาดยังไม่ถึงสี่โมงเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้คือบ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆมืดไปเบิดแล้ว ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้าน ตอนนี้เถ้าแก่มาแล้วนะคะสี่โมงแล้วค่ะ บอสเฮดู เฮดูบอส
Hej då, tack snälla, fick du stanna. Har det varit lugnt?
เฮดู
Ja, det är bra ju. Det är bra, Nanna. Ha det bra.
Ja, det är bra, detsamma boss. Jobba, jobba. บอสข่อย <laughs> บอสข่อยตุ้ยนุ้ยดีบ่คะทุกคนเราใจดีนะคะ มืดคักมืดแน่ค่ะ สี่โมงเย็นไปคุยกันที่บ้านนะคะทุกคนมื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่พ่อใหญ่กินเนาะมื้อนี้ ต้มไส้กรอก <laughs> ฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน เบิ่งพ่อใหญ่แล้วเปิดไฟ ลงรถไว้ท่า ให้ข่อยเอารถไปจอดในโรงเพราะว่ายามเช้ามันเป็นน้ำแข็งนะคะ จอดข้างนอกอะ
Why, why you not show me? Why you show this?
อ๋อ
Oh, sick.
มาฮอดบ้านแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
<laughs> Seventy cup.
บ้านมื้อนี้ทำงานถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ
What?
มื้อนี้ได้บักม่วงมานะคะทุกคนแล้วก็
Today Christmas time.
แล้วก็ได้กล้วยนะคะ กล้วยนะดีๆอยู่นะคะเพียงแต่ว่า ตรงนี้
What going on? We
กล้วยกล้วย
goy, we have already goy.
อ่ะ
<laughs> <laughs> Varför?
เมนเมน
Konstigt. Inget fel.
not แนนแนน
I know, I know it's...
it very good in เลยค่ะนี่ทิตา
Yeah, it's no wrong.
อย่าแต่ ว่ามันแห้งนั่นซื่อๆทิ
Maybe we can... Okay, okay.
นี่แหละค่ะแล้ว
Tomorrow is maybe.
ได้อ่กล้วยได้แอปเปิลคือเก่าละค่ะทุกคนแล้ว
Mm.
ก็
I give uh, I give neighbor five apple.
โอเค jättebra เนี่ยค่ะอันนี้ดีๆเยอะ
De är jättefina.
อ๋อโอเคสิ
You have apelsin, eh, eh, clem clementine we have.
Clementine
One. Maybe for Nana.
มะเขือเทศนะคะ เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ข่อยห่อข้าวไปกินนะคะ
Va? Inte de igen.
เดี๋ยวเดินพยายแล้วก็มาข่อยมักนะคะ
Det är på Christmas time.
แล้วก็อันนี้พร้อมนะคะอ่าใส่ตู้เย็นมา
<laughs> Okej.
พยาย
Ja.
พยายแล้วเบื่อแล้วกินอันนี้แล้วก็เอามาให้
Mm.
เรานะคะ
You're gonna eat pork fillet, you say.
เพราะว่าอัน
But we can take this today.
อ่าเบิดเบิดอายุมื้อนี้นะคะ
I'm too lazy. I'm too lazy to do.
แล้วที่นี่มื้อนี้ข่อยก็ได้อันนี้มานะคะทุกคนพอดีเมื่อวานนี่เพื่อน
Vi måste steka alla korvar.
เพื่อนเขาอ่าจัดของเลี้ยงของเรามีดเอาไปถูก เขาก็เลยเอาห่อไว้แล้วเอาไปไว้อันตู้ <laughs> ตู้ข่อยนะคะก็รู้ว่าช่วงนี้ข่อยกิน See honey you can add the dan
Vem?
Dan
Inte now. Nu, eller?
Yeah, that is fast
Du säger du här och kamben.
uh, fast cook that is
Mm.
cook อ่ะโอเค
Mm.
นี่แหละค่ะทุกคนอันนี้พ่อใหญ่แล้วมาก
Ja, tomorrow. We can eat på dagen. No problem.
ๆนั่นแหละ
Mm. Men det är varmt. Ute är jättekallt.
อืมของนอกหนาวหนาวค่ะทุกคนแต่ว่าข้างในก็ร้อน <laughs> นี่แหละค่ะอ่าผลไม้เยอะอยู่นะคะแต่ว่าข่อยบ่เอามาหลายเพราะว่าข่อยหนัก
But it is this thing from uh,
โอเค
garage.
อ๋อ hur mycket den
I can change, but it's not big. I get it free. If we can give him some, uh, he don't want to have boll.
เจ็บ
<laughs> He want to have a chokladboll. <laughs>
We can uh, he wanna have I can uh,
Chokladboll.
okay tomorrow maybe you
Choklad. Ja, some cake. Inte wienerbröd, det är very dry.
okay you can give them this
What is this? Nej, not for coffee.
okay okay
Nej, no problem.
we can uh, give them อันนี้ no problem
Nej, jag kan buy something.
อืมเอาล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยอ่าถามพ่อใหญ่ก่อนว่าเราสิกินหยังนะคะ ทุกคนเบิ่งบักนาวข่อยกินบ่ทันอันนี้ที่ข่อยบ่ได้ใส่ตู้เย็นเด้อค่ะนี่อยู่ในตู้เย็นก็มีอีก ต้องเอาทิ่มนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันแก่แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้กินนะบักม่วงก่อนนะคะทุกคน แอปเปิลก็เอามาให้กวาง เอามาให้ไก่นั่นแหละค่ะ ไก่ก็มากินแอปเปิลเลยค่ะ แต่ว่าข่อยกินแอปเปิลมื้อเช้านี้ข่อยก็ต้ม อ่าข้าวโอ๊ตนะคะ ใส่กล้วยแล้วก็ใส่แอปเปิลดีมากเลยค่ะ ตอนนี้มานี่สามสี่มื้อมานี่นะเป็นท้องเป็นปกติแล้ว มาค่ะบัดนี้ข่อยสิกินบักม่วงกับพ่อใหญ่ซะก่อน
Måste vi.
มื้อนี้บ่กินกาแฟยามมื้อแลงบ่รู้ว่ามันจะหวานหรือเปล่านะคะทุกคน
Så. Lite värme utav den.
อืมอ๋อค่ะอืมกรอบนะเนี่ย
Fin en lampa är fin nu.
อ๋อ jättefin เนี่ย
I think it's very old.
One hundred year ไปเลย
More.
โอ้ย
Yeah. Because my, my, my it's my uh, uh, grandpa's sister.
อืมพ่อใหญ่แล้วว่า อัน นี้
And she was married with a rich man in Stockholm.
โอเค แล้วว่าอันไฟอันนี้นะร้อยกว่าปีซั่นค่ะทุกคนจะให้ทุกคนเบิ่งกัน
Ja.
นี่ค่ะทุกคนพ่อใหญ่แล้วว่า อันไฟอันนี้โคมไฟนี่นะ
Ninety-six he have been.
ร้อยกว่าปีนะคะ เพราะว่าเป็นของปู่ย่าเรานะคะ พอเราคันแม่นมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็อายุเก้าสิบเจ็ดปีนะคะ ทุกคนพอเราก็อายุเจ็ดสิบพ่อใหญ่เราก็อายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะเบิ่งดูค่ะ เก่าแก่คักแน่นะคะ
Very quick. Poof.
อืม How is taste mango Beretta F C?
Mango is good. Mango is good fruit.
อืมแซ่บๆค่ะทุกคน
It cannot be too ready because then it's no good.
มา
Oj, now I'm full now.
อืมอิ่มแล้วว่าซั่นค่ะทุกคน
Mm.
โอเค you you go out and let go take the rest.
Vi kan vila en stund.
Yeah, okay.
My whole body is...
Yeah.
Sen yesterday when I
อืม
go under the car.
โอ้ย
<clears throat> Go very cool på golvet.
อืม อืม
Then I <laughs> put some matta, you see.
Yeah. Take the rest first.
Mm. I can go out with them. I must uh, go with garbage.
อืม
You can take them.
อืม
Mm. This I forget to torka.
อืม
I forget to take away på spisen when you cook a rice, you see.
ค่ะมื้อนี้ก็คงจะบ่ได้ทำอาหารอ่าโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เพราะว่าอ่าว่าจะบ่เฮ็ดอิหยังนะคะมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งถ้าเลาหิวแล้วว่าจะต้มไส้กรอกอ่าแล้วข้อยก็ว่าถ้าข้อยหิวอ่าตอนทุ่มสองทุ่มข้อยก็จะมาต้มข้าวโอ๊ตกินนะคะอ่าช่วงนี้ก็จะดูแลสุขภาพท้อง สุขภาพลำไส้แน่นะคะทุกคนก็จะบ่กินอาหารหนัก อาหารหนักก็คือเนื้อเนื้อหมูเนื้องัวนั่นแหละค่ะข้อยก็จะลดนะคะทุกคน เพราะว่าอาทิตย์นี้ข้อยรู้สึกว่าท้องข้อยน่ะเป็นปกตินะคะทุกคนข้อยก็เลยรู้สึกมีความสุขนะคะแต่ก่อนน่ะอ่าสี่มื้อห้ามื้อ จั่งค่อยเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าจั่งซี้ก็ทรมานนะคะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลยอ่า หมู่นะคะเพื่อนที่ทำงานนั่นแหละมีคนหนึ่งที่มีอาการคือข้อยแกก็เลยแนะนำข้อยว่าให้กินอันนี้นะอ่าประจำนะคะ แล้วที่นี่อ่าลำไส้เราก็จะปรับเองนะคะ แล้ว เอฟ ซี หลายท่านก็บอกเรื่องการกินอ่ากินน้ำนี่แหละค่ะข้อยก็กินน้ำยามมื้อเช้าสองแก้วนะคะ ตื่นขึ้นข้อยก็กินสองแก้วเลย แล้วก็จะมาต้มมันอ่าข้าวโอ๊ตกิน ต้มข้าวโอ๊ตกินแล้วก็จะค่อยจิบกาแฟนะคะ นั่นแหละอ่ากาแฟข้อยก็จะลดนะคะ เพราะว่า อ่ากาแฟน่ะก็มีส่วนเฮ็ดให้ท้องผูกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ธาตุไผธาตุมันนะคะทุกคน บางคนกินกาแฟน่ะแล่นเข้าห้องน้ำก็มีนะคะ คือพ่อใหญ่น่ะค่ะคันเรากินกาแฟแล้วน่ะเข้าห้องน้ำถ้าเราบ่กินเราบ่เข้าห้องน้ำนะคะนั่นแหละแต่ว่าข้อยคิดว่าธาตุของข้อยก็คงจะบ่ถูกกับกาแฟปานใดนะคะ ก็เลยจะลดกาแฟลงนะคะทุกคนก็ต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เขียนคอมเมนต์มาบอกตลอดเลยนะคะบ่ว่าจะทางเพจ Facebook หรือทางช่อง YouTube เอฟ ซี น่ารักมากๆเลยนะคะ ท่านผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นริดสีดวงเกี่ยวกับการขับถ่ายยากนะคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะมีหลายคนก็บอกว่าให้มาดามบ้านนอกนะถ่ายคลิปในที่ทำงานให้เบิ่งเรื่อยๆแหน่จั่งซี้นะคะ ค่ะเวลาที่บ่มีลูกค้าหลายข้อยก็จะพยายามที่จะฟ้าวตั้งกล้องถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ แต่ก็เกรงใจเพื่อนร่วมงานนะคะถึงเขาจะบ่ว่าหยังแต่ว่าเราน่ะจะต้องรู้จักเกรงใจเขานะคะ เพราะว่าการที่เราทำคลิปวิดีโอนี่เราก็ทำรายได้เรามีรายได้นะคะ แต่ว่าถ้าข้อยถ่ายเขาจั่งซี้นะข้อยก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะทุกคนนั่นแหละ ถ้าข้อยถ่ายเวลาข้อยทำงานจั่งซี้ข้อยก็รู้สึกอายเขาพร้อมนะคะ <laughs> ถึงเขาจะบ่ห้ามถึงเขาจะบ่ว่าก็ช่างนะคะเราก็ต้องอ่ารู้จักอยากอายนะคะ ทุกคนนั่นแหละเถ้าแก่น่ะบ่ว่าดอกค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าขอให้งานเสร็จนะคะแล้วน่ะเป็นอ่าจั่งใดง่ายๆนะคะเถ้าแก่ใจดีมากขอแค่บ่เฮ็ดเรื่องอ่าให้ทางร้านเสียหายอิหยังประมาณนี้นะคะอ่าเลาเป็นคนใจดีนะคะ นั่นล่ะค่ะถ้าเถ้าแก่ใหม่มาก็บ่รู้ว่าจะใจดีคือเถ้าแก่เก่าหรือเปล่า แต่ว่าเลาก็สุขภาพบ่ดีนะคะ ตอนนี้เลาอายุเอ่อหกสิบสามปีนะคะ นั่นล่ะค่ะหกสิบสามหรือหกสิบสี่นี่แหละ <laughs> ข้อยก็จำบ่ได้ เลาเกิดวันที่ สามสิบเอ็ดตุลานะคะเลาเกิดเดือนตุลาคนเกิดเดือนตุลาก็จะเป็นคนน่ะอ่ามีน้ำใจดีใจกว้างนะคะคือจั่งข้อยนี่ล่ะค่ะ <laughs> มันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะก็มาคุยกันทักทายกันสั้นๆนะคะ ทุกคนเอาไว้คุยกันยาวๆในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย